มาจากไหนก็
ถือเป็นล้านเลย
บอกว่าถือเป็นล้านแล้วแต่ว่าเพิ่นเบิ่งแตะทิศเจนเพิ่นว่า
ถือล้านกว่า
เบิ่งแต่สิเขียน
เจ้าได้ตัวไหนก็ติดว่าได้6ได้3กับ4บนน่ะดอก เออฉันก็ได้3มาแล้วว่า
จักหน่อยนะ
563มาแล้วเล่นเลขอ่ะโอ้แล้วเล่นไพ่แล้วบ่เคยเล่น
จักหน่อยนะ เดี๋ยวให้ไป
ฮะ
จักเที่ยแล้วว่า ฟันมาได้เล่นดัมมี่ <laughs> นอกดัมมี่563มานะ
เออ
โอ้มีแต่ดอกคิกแล้วว่ะ
เออ
บ้านโพดำ
อันแล้วบอกว่าเนี่ยบ่มีปัญญาถืออยู่ไหม
ผู้ใดถือกันถือเป็นล้านอ่ะ
บ่ FC
FC ถือเป็นล้าน
เออ
ถือ563อ่ะ
แม่น
โอ้ถือเป็นล้านพี่น้อง
ว่า
บ่มีปัญญาเพิ่นคือเก่าหั่นล่ะ
ผู้ใดถือพ่อ
FC
FC
แม่น
FC
ถือเป็นล้าน
ถือเป็นล้านถือ 563
เป็นล้านหมดแล้วเพิ่น 563เพิ่นฟันแม่นได้ยายน่ะ อยู่เราเว้าบ่ชัดดอกแต่เราอยู่อเมริกา
อืม
โอ้ FC อยู่ต่างประเทศ
แม่น
อืม ไปไหวถือว่า
บ่ถือถ้าเขาจ่ายเขาแล้ว
ถือแต่แม่เนาะค่ะพ่อเนาะถือแต่แม่เนาะค่ะ
<laughs> โอ้
เออหัวประกาศ63ยังมีปัญญาอยู่เนี่ยเว้ากันอยู่กะวันที่มาเนาะ FC โทรมาก็บ่ได้บอกเพิ่นนี่ตัวเนี้ย
563 อ่ะ
เอ้ย กูดับ3กูสิเอา3อยู่บ่ ลางเนี่ยว่าซั่นดอก สื่อตลาดสวัสดีครับผม
ต่อสวัยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 ผม
เอาลองอีกสักงวดเนาะ มันจะสากกับสุยเนาะ
นะ
มันจะสากกับสุยเนาะ
มิตรศาสตร์กระสุย
ว่ามันชนกันแปดกับศูนย์เนาะเว้าอยู่นี่เนาะ
อ่า
ค่ะ
บ่มาแปดกับมาศูนย์จากของนะฮักตะแปดพุ่นน่ะฮักยังก็ดอกได้สิแปดว่ะ
เออ
บักไว้เนี่ยแต่เนาะ
มันบอกไว้หน่อยดิ <laughs> น่าจะของเองด้วยนี่
ไปหักได้ไปหักตะแปดไหม
อืม
ศูนย์กับฮักอยู่
อืม
แต่ไปฮัก
แปดหลายคน
แปดหลายคนไปเอาบนเนาะ70มันนะกับแมนดูมันโอ้ยนึกว่าถ้าเขามาดับ7ดิมันลังเล่บักไงเล่บักห้าไว้อ่ะ
เออ
อ่า
<laughs> ท่อนนะ ได้ของเรียไปเหรอ มันเป็นตั้งแต่เนาะ จิตใจเนี่ยมันว่า มันแท้บักกันนะ
แต่ของพ่อใหญ่ไหวเขาอยู่เขา07อยู่ด้วยล่ะ
เขาอยู่แต่ว่ามันลังเลมันว่าให้ตัวเดียวชุดเดียวไปเลยแค่นี้อันนี้มั่วเลยนะบางหันนะมั่วเลขล่างมั่วมั่วทุด
เขา 07
พ่อเป็นยังดอก
ลังเล
ลังเลเลลัง
ย้อนมักแปด
ย้อนล่างกับมาขา6 7ไปดิเอา7แต่ว่าเอา5 6อีกบัดเนี่ยไปลังเลกับหัวขาอีกบัดเนี่ย
อืม
เละทุ่มเปเลยเนาะบ่เอาเละละงวดนี้บ่เละเนาะ
งวดนี้บ่ต้องเอาเละ
งวดนี้ไม่ต้องเอาเลย
เอาจังๆเลยเด้อ
ดับเป็นดับ บ่ได้สิดับก็ตั้งว่าปล่อยมัน
เอา
อ่ะเขียนสิเขียนก่อนบัดนี้
ดับกับบ่ยานมันบ่
ดับบ่ยานนั่นแหละ
ดับกับบ่ยานแล้วว่าที่นี่
มัน จะให้ล่าง2จุดเนาะก่อนเนาะ
เลขดับเอาอยู่เนาะพ่อเนาะ
มื้อนี้จะปล่อยจังไหนก่อน
ปล่อยล่าง2จุดก่อนเนาะ
ปล่อยล่างสองชุดแล้วบนล่ะ
บนปล่อยชุดเดียวเนาะ
ปล่อยชุดเดียวปล่อยเบิดแล้วมื้อนี้
3ตัวปล่อยชุดเดียวก่อน
มื้อนี้ปล่อยล่างปล่อยบนปล่อยหมดเลยเนาะ
แม่น
เอาพี่น้องพิมพ์ พิมพ์รอเด้อโอ้ยผมพิมพ์รอเตรียม
พิมพ์ตัวไหนพ่อ
มา
ปากกาหนังสือจด
จด
เตรียมจดเตรียมจด
วันนี้ปล่อยแล้ว
เอาเลขหลักบ่เอาเลขหลักก่อนบ่
งวดวันที่ 1
ครับเลขหลักตัวไหนครับ
เลขหลักอ่ะ2 3 4เนาะ
2 3 4
เลขหลัก
เลขหลักนี่มี2มี3มี4เดี๋ยวจะจับคู่ให้นะครับ
คือเขียนสองอันเลยบ่
แยกบนล่างให้เด้อ เลขหลักเราเนี่ย2 3 4
2 3 4
เดี๋ยวเราจะจับคู่ให้
ค่ะ
เลขมันมี1กับ7ตัวเด่นน่ะตัวเก่งมันน่ะบนน่ะ
วันนี้
ตัวเก่งมันบ่พ่อ
ระหว่าง1กับ7
ระวัง1กับ7
จะเรียกตัวไหน
ตัวไหนจะเด็ดกว่ากัน
ตัวว่าที่ให้ไปก้อนนั้นบักเอาให้ไปก้อนเลยบนน่ะ
ค่ะ
อันใดก็
บน
บน 371เนาะเอา
รัก ฮะ
เด่นไปที่1ละ
เลขหลัก2 3 4
เลขหลัก
เดี๋ยวละ
เลขหลัก2 3 4บ่
แม่น
หลัก
สามตัวยังก็พ่อ
2 3 4บ่แม่นอันนี้เลขหลัก
371นะตัวเดียวเม็ดเดียวก่อน
371
เม็ดเดียวก่อน
บนอย่างเดียว
บน 371
แม่น
ตัวเดียวก้อนตัวใดพ่อ
371ก่อนนะ
เอาไปก้อน371บ่ค่ะ
แม่นว่าเดียว
บนเม็ดเดียว 371
ว่าให้เบิ่งตารางมันไหม มันสิ331มันมีตารางบ่
เอาไปก่อน
เอาไปก่อนผมก็สินั่น
พ่อบอก
จับคู่ว่าท่านได้ให้บอกพ่อ
จับกูว่า ระวัง ศูนย์กับไม่ยืดที่ศูนย์นั่นน่ะ บนน่ะนะมันสิมีศูนย์กับหนึ่งอยู่ต้องประคองตัวอยู่เนี่ย แต่ว่าล่างให้สี่เด้อเอาวิ่งที่สี่
สัง ล่าง4
วิ่ง4
สี่ วิ่งสี่เนาะ
บนหางเดียว
บนหางเดียวก้อนนะ
371
บนหางเดียว371ค่ะ FC
เด่นไปที่หนึ่งเนาะไปแต่ว่ามันเด่น แต่เดียว31ก็จะถือแล้วยกเกนี่ละ
ล่าง
เอาเม็ดเดียวไปก่อน
ล่างแล้วพ่อ
อันไหนเม็ดเดียว
ล่างเด่นสี่เนาะ
เอาสี่บ่จับ
สี่
ล่างตัวใดพ่อ
คู่ให้บ่
จับหายุ
เด้อ
4ก่อน
สี่อย่างเนาะ
49เนาะ
โอ้
49
ล่างวิ่ง 4
43 เนาะ
49กับ43
มันจับเป็นตัวหนึ่งเป็นสี่หามันเอา ล่างนี่มีทำนี่เนาะไป
จักชุดพ่อ อาจักชุดครับล่างเนี่ย
จับมาเลยครับ
เอาจับสามตัวเลยเนาะ
ครับจับมาเลย
45 43 49เนาะ
ฮะตัว
สี่ห้าสี่สามสี่เก้า
49 45
แม่น
49 45 43
43
43เลย เท่านั้นละ ให้ที่หมดเลยมันลังเลมันเลลัง
นะ
เอา
บ่ต้องลังเลบ่ต้องเลลัง
บ่ต้องลังเลบ่ต้องเลลัง
ต้องลังเลเลยหลัง49 45 43เด้อล่าง
แต่บนนี่ ว่าจับกูจับให้ได้สามตัวก่อน
ไว้บุรีรัมย์
บนเอาซ้ำนี้ก่อนจ้ะ
แม่นแต่ว่าเด่นที่หนึ่งก่อนเนาะ
เขย่าโลก
บนเอาแต่สามตัวก่อน
อ๋อ
แม่นโดนเด่นหนึ่งแน่นอนเนาะเด่นหนึ่ง มาแน่ๆ
หืมตัวใดมาแน่ๆพ่อ
หนึ่งหนึ่งเนี่ยมาแน่ๆ
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งบนเนี่ยมาแน่แน่แน่
หนึ่งบนมาแน่
แมน
วางใดก็หนึ่งบน
หนึ่งบน
มาเนี่ย
แมน
เอา เลขหลักมี2 3 4
แมน แต่ว่าที่เอาแบบใดถ้าที่เอา31บ่ให้เบิ่งตารางกัน
ๆค่ะ
ตารางเขาได้เช็คกันนะ
แต่ที่แน่ๆนะหนึ่งบนมาแน่นอน
หนึ่งมาแน่นอนนะ
จักเปอร์เซ็นต์ค่ะพ่อ
โอ้หลายหลาย
ฮะ
หลายหลาย
วันนี้สุดยอด1กับ7แน่นอนเลย
เขย่าโลกอยู่บ่ค่ะงวดนี้
แมนบ้าน3กับ4เนาะบนอย่างเดียวเนาะ
อ๋อแต่ว่าหนึ่งกับเขย่าโลกคือกันแม่นบ่
แมนคือกันมันสิมา1กับ7มันต้องมา1ตัวแน่
หนึ่งกับเจ็ด
เอามือนี้เอาสามตัวไปก่อน
ต้องมาหนึ่งตัวนะคะ FC
แล้วก็ สองตัวสามหาง
แมน เด็กล่างเอาสำนันก่อน
ค่ะ
เด็กล่างขาดแล้วว่าบ่ต้อนนี่อย่างดอก
รอสองตัวบน
มีแต่รอบนอย่างเดียวบนนี่จับคู่ให้อยากได้31อยู่แต่ว่ามันตารางมันมีบ่ในตารางเลข
เอาโซ่ให้เบิ่งนะ
เลขล็อกนะ
เอาตามนี้ก่อนเนาะถือว่าตรวจเบิ่งก่อน
อ่ะโชว์เลย
อย่างนี้ดอก
ง่าย
โชว์เลย
แม่น
ๆมาไว
เนาะ
อืม
ไม่ต้องรีรอ
49เนาะอัน
นี่
มาแล้วค่ะ
แม่น
FC นะคะสำหรับตัวเลขของพ่อไสว
49เนาะตัวสำคัญมันน่ะ
49 สำคัญบ่พ่อ
บุรีรัมย์
แม่น49
รอสองตัวบนนะครับรอสองตัวบนเลขหลักมีสองมีสามมีสี่
49ตัวสำคัญเด้อเนี่ยเลข เออ
เก้าสำคัญนะคะสำหรับล่าง
แต่ว่าให้เท่านี้แต่บนนี่วางไว้เท่านั้นก่อน
เห็นแคปหน้าจอนะคะ FC
มาให้เบิ่งตารางไหมบนน่ะ
พ่อไสวชุดเขย่าโลก
บนระวังหนึ่งนี่ละ เจ้า31เนี่ยคือตั้งแต่มันมีบอลในตาราง
เอา
ที่บอกไปก็ที่มั่วแล้วจะแก้ไขนะ
รอจับ รอจับคู่อีกเทื่อหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวรอจับคู่อีกรอบนึง
เราจะก่อนบน อย่างเดียว
บนอย่างเดียว
แต่ว่าล่างหายหมดแล้วเด้อครบแล้วเด้อครับ
ล่างครบแล้วนะคะ
ล่างครบแล้ว
แมน
49 45 43 วิ่งสี่
แมน แมน
ไปกลับน้ำ
เดินมาที่49เนาะ
เด่นมา49
โอ้มาวงกลมให้แน่สีแดงๆนะ
วงกลม 49 พี่น้อง
เดี๋ยว 49
วงกลม 49นะคะ FC สำหรับตัวเลขของพ่อไสวบุรีรัมย์
เด่น 49
49
เหยียบไปแล้ว
อะไรก็
อย่าไปเหลือสี่
สี่เหยียบไปแล้วเตี๋ย
สี่ล่างอย่างเดียว
บ่ไปใส่แท้แน่นอน
สี่เหยียบไปแล้วนะพี่น้อง49เหยียบไปแล้ว
แม่ว่าไปเลย มีเท่านั้นมันมีเท่านั้น
สี่มาแน่ๆสี่ล่าง
เหยียบ ไว้เลยบ่พ่อ
แม่นเหยียบไว้แล้วว่ายไปใส่
พ่อเหยียบล่างสีไว้นะคะ FC
แม่ทางนี้เหยียบไว้แล้ว
ล่างเหยียบไปแล้ว 49เนาะ
ไว้แน่นอนนะคะ FC เน้น49ค่ะ FC
มีแม่นางธรณีเหยียบไว้แล้ว
อ้าว
1 มีนา
ล่าง 49เหยียบไปแล้วเด้อพี่
ตัวเดียว
2569
น้อง
แต่ว่าบนนี่ยังบ่ทันมั่นใจ
1 มีนา
พ่อให้สามตัวก่อน
69พ่อไสวบุรีรัมย์ครับ
ว่าสิเอาตัวใด
บนต้องรออีกรอบนึงนะครับ
เพราะว่ามันต้องเช็คก่อน